สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงสงครามศึกสุดท้ายของวาโนะคุนินะครับผมการต่อสู้ของยุคสมัยใหม่และยุคสมัยเก่าที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมานี้นะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าตอน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เพิ่งได้ผ่านมาเนี่ยนะครับผมได้โชว์ให้เราเห็นแล้วถูกไหมว่ายังไงเนี่ยนะครับผมการต่อสู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสปอยตอนพันด้วยนะมันคือการต่อสู้ของยุคสมัยนะครับผมระหว่างยุคสมัยใหม่เหล่าซูเปอร์โนวาครับโจรสลัดร้อนแรง rookie ที่เดือดดาลที่สุดของยุคใหม่มาเจอกับ ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคเก่านะครับผมเจ้าทะเลยุคเก่านะครับนั่นก็คือตัวของจักรพรรดิทั้งสองนะประกอบไปด้วยไคโดและบิ๊กมัมถูกไหมนะครับการต่อสู้นี้นะครับผมนอกจากจะเป็นการต่อสู้เพื่อมีจุดประสงค์ในการปลดปล่อยวาโนะคุนิแล้วเนี่ยมันยังมีอีกอย่างหนึ่งเป็นเดิมพันด้วยนะครับผมนั่นก็คือการเดิมพันสมบัติวันพีชสมบัติที่จะเป็นเครื่องบอกว่าใครเนี่ยจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดคนต่อไปแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันต่อเนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องจะแนะนำทุกคนเว้ยคือช่วงนี้ผมติดการ์ตูนแบบใหม่มาครับเป็นการ์ตูนแบบเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ในแอปที่มีชื่อว่า iManga นะครับผมก็ไปหาโหลดกันได้นะครับใน Google Play Store นะครับวิธีการโหลดเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับผมแค่พิมพ์เป็นในช่องค้นหาว่า iManga เดี๋ยวมันขึ้นมาเลยแล้วก็กดโหลดกดติดตั้งได้เลยครับไม่ได้มีอะไรยากเลยและนอกจากนี้เองเนี่ยเรื่องในแอป iManga ก็ค่อนข้างจะโคตรน่าแบบน่าสนใจมากเลยนะอย่างผมจะอ่านเรื่องย่อเรื่องแบบแนวแฟนตาซีเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับผมมันแบบเป็นอารมณ์แบบผู้ชายดูเลยอะแบบเทพเจ้าแห่งสวรรค์แม่งหลุดเข้ามาในโลกแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้แบบค้นหาร่างแห่งมรดกนะครับผมซึ่งมันจะต้องล้างแค้นกับพวกออคต่ออะไรอีกนะครับแล้วก็เข้าไปถึงโลกมนุษย์เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวความรักอะไรเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ลองน่าสนใจเนี่ยเข้าไปดูกันได้นะครับหรืออีกเรื่องนึงก็จะเป็นอารมณ์แบบเหมือน Free Fire นะครับแบบว่าถ้าวันหนึ่งเราได้แบบ คิว อาร์ Code มาชวนไปเล่นเกมลึกลับซึ่งพอเข้าไปกลายเป็นเกมเอาชีวิตรอดเนี่ยแบบเราจะต้องหาแบบโอกาสการเอาชนะให้ได้แล้วคนชนะเหมือนจะได้รางวัลเป็นแบบว่าได้พรเป็นความปรารถนาที่เป็นจริงอะไรแบบนี้คือแบบโอ้โหมันสู้กันมันหยดมากๆนะครับผมแล้วก็มีแบบแนวธีมแบบเป็นแนวแอคชั่นนะครับผมเป็นโลกที่มีสัตว์ประหลาดมาอาละวาดนะครับมีความอันตรายอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีนักผจญภัยเข้ามาเต็มเลยนะครับและนอกจากแนวผู้ชายเนี่ยแนวผู้หญิงก็มีนะครับผมก็จะเป็นการ์ตูนแบบความรักอะไรเงี้ยเรื่องราวแนวการ์ตูนจิ้นจิ้นหนุ่มแบบโอ้โหสุดหล่อและเมื่อเขาเนี่ยได้ไปเจอกับหนุ่มหล่ออีกคนนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ตูนวายจิ้นกันสนุกไปเลยนะครับและแอปนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมแจกเพชรฟรีอยู่ด้วยนะครับผมคือกติกาเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับโหลดแอปนี้มาให้ห้าดาวนะครับผมแล้วก็แคปรูปห้าดาวเนี่ยนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์กิจกรรมทักที่ inbox มานะครับผมแล้วทีมงานจะติดต่อกลับแล้วก็จะแจกเพชรให้ห้าสิบคนนะครับผมเวลากิจกรรมเนี่ยอยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวานี้นะครับยังไงก็ไปลุ้นกันได้ครับผมฝากเอาไว้ด้วยกับแอป iManga คือเรียกได้ว่าเป็นการเดิมพันที่ใหญ่มากๆเลยครับแล้วผมคิดว่าจุดที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมนอกจากเรื่องราวการต่อสู้ของยุคสมัยที่เราได้เอ่ยไปแล้วหรือว่าการเปิดเผยเรื่องราวว่าทำไมหนวดขาวนะครับผมถึงไม่ได้มาช่วยล้างแค้นให้กับโอเด้งนะครับก็มีการเปิดเผยไปแล้วถูกไหมประวัติศาสตร์ต่างๆภาคย้อนอดีตต่างๆของวาโนะเนี่ยก็ได้เปิดเผยกันมาแล้วนะครับแต่พอตัวของผมเนี่ยมานั่งวิเคราะห์ดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเรากลับได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเพิ่มขึ้นมามากขึ้นกว่าที่เราได้คิดเอาไว้นะครับผมมันจะเป็นการเปรียบเทียบเป็น metaphor ต่างๆเนี่ยอยู่ในเรื่องนะครับผมแทรกมาอย่างแนบเนียนและเยอะมากๆเลยซึ่งไอ้ทฤษฎีพวกนี้ก็ไม่ใช่ผมคิดแค่คนเดียวนะครับผมมันก็มีคนคิดมาก่อนหน้านี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นบอร์ดฝรั่งเลยก็ตามเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับผมบอร์ดคนไทยเองก็น่าจะมีบ้างแหละครับอย่างการที่ว่าตัวแทนต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนเหมือน mirror มาของยุคเก่ากับยุคใหม่อะยุคเก่านะครับผมสาม trio หลักที่ดูจะเป็นแบบคนที่เป็นคนขับเคลื่อนยุคสมัยเนี่ยก็คือตัวของหนวดขาวโอเด้งแล้วก็โรเจอร์นะครับเปรียบเสมือนปัจจุบันก็คือลูฟี่ซาโบแล้วก็เอสนะครับผมโรเจอร์เป็นลูฟี่เอสเป็นหนวดขาวนะครับผมแล้วซาโบเนี่ยเป็นเหมือนโอเด้งครับซึ่งโอดาเองเนี่ยนะครับอาจารย์โอดาเนี่ยก็เคยวาดรูปที่เป็นฉากโรเจอร์คุยกับหนวดขาวและโอเด้งและไอฉากนั้นเนี่ยนะครับผมตัวของหนวดขาวและโอเด้งเนี่ยนะครับติดพลาสเตอร์เอาไว้หนวดขาวติดเอาไว้ที่หน้าผากโอเด้งติดไว้ที่จมูกซึ่งฉากที่ลูฟี่เนี่ยเคยพูดไว้เนี่ยนะครับผมตัวของลูฟี่เองเคยคุยกับเอสกับซาโบเนี่ยในตอนนั้นเอสเองก็มีตัวของสัญลักษณ์ไอ้พลาสเตอร์เนี่ยแปะอยู่ที่หน้าผากส่วนซาโบมีอยู่ที่จมูกนะครับผมมันก็จะตรงกันนะครับซึ่งอันเนี้ยเว็บบอร์ดไทยหามาได้นะครับผมก็เป็นเว็บบอร์ดอันไหนไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแฟนคลับคนหนึ่งส่งมาให้นะครับผมยังไงก็ถ้าใครรู้ว่าใครเป็นคนวงเอาไว้เนี่ยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอให้เครดิตเขาไปเลยนะครับผมผมขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถหาได้ว่ามันเป็นบอร์ดไหนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมากันด้านล่างได้นะครับแต่อันนี้เป็นเรื่องนึงเฉยๆนะครับผมอย่างการที่ว่า เอส เนี่ยนะครับเคยมาที่วาโนะคุนิเนี่ยก็เป็นเรื่องนึงเหมือนกันแล้วก็ผมคิดว่าการที่หนวดขาวเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไปแก้แค้นโอเด้งอ่ะในเหตุการณ์ของ เอส เนี่ยหนวดขาวเลยตัดสินใจมานะครับผมเป็นเหมือนการทำสิ่งที่ค้างคาใจเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างในตอนโอเด้งเองเนี่ยกว่าหนวดขาวจะรู้ถึงการตายของโอเด้งก็ผ่านมาหลายปีแล้วทำให้หนวดขาวเนี่ยไม่มีโอกาสจะไปปกป้องโอเด้งได้ถูกไหมครับและพอเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันก็เลยผนวกรวมให้ว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำขึ้นอีกเนี่ยเอสกำลังจะถูกฆ่าตายหนวดขาวก็เลยยอมไม่ได้นะครับสุดท้ายก็เลยต้องบุกเข้ามาช่วยแล้วก็ได้สละชีวิตตัวเองลงไป และจากนั้นเนี่ยนะครับผมอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือไอการต่อสู้ที่วาโนะเนี่ยนะครับเอสเองได้เคยทำสัญญาเอาไว้แล้วว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะช่วยวาโนะจากไคโดให้ได้ถูกไหมครับอยากจะปลดปล่อยวาโนะเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นการที่ลูฟี่เนี่ยเคยล้มเหลวจากการช่วยเอสมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในคราวนี้ลูฟี่จะล้มเหลวไม่ได้แล้วถึงช่วยชีวิตเอสไม่ได้นะครับผมแต่การต่อสู้ที่วาโนะเนี่ยนอกจากจะเพื่อโมโมโนสุเกะแล้วนอกจากจะเพื่อคนในวาโนะแล้วเพื่อเอสด้วยเหมือนกันนะครับมันจะเป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงจูงใจ ให้ลูฟี่ต่อสู้ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย การต่อสู้แม้ว่าจะช่วยเอสไม่ได้ แต่เขาจะต้องทำให้เจตจำนง เจตนารมณ์ของเอสเนี่ยสำเร็จให้ได้นะครับผมผมคิดว่าเรื่องราวนี้เนี่ยถ้าเรามองกันเฉยๆเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันไงก็เลยอยากจะเอามาพูดว่าจริงๆแล้วอ่ะผมคิดว่าอาจารย์โอดะต้องการจะแฝงอะไรพวกนี้เข้ามาอีกมากมายเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้นะครับในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยขอฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดู Manga World นะครับ